ผลงาน
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
วันนี้พี่น้อง สิปิ้งกันแล้ว นี่ พ่อครัวเขามาเองโอ้ยเสียบเลยพี่น้องมันเสียบเลยวะ
เสียบเลยแหละ
เออ
นี่นี่ถ่ายถ่ายรูปผมเลยนี่เราค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกันไปถ่าย
แช่ไฟอยู่แท้เพิ่นน่ะเออเออเออ
นั่นเด้ มันบ่ไปน้ำไปเนาะ
เพิ่นไฟพี่น้องเพิ่นไฟอยู่เพิ่นละ
ไกลไป
บ่ทาเกลือเลยบ่เนี่ย
ฮะแต่เดี๋ยวสิล้างน้ำเปล่าอีกจังเกลือ
เออว่ะ
ไม่ไม่
อ้าวไปพี่น้อง แต่มาสดปิ้งสดๆเลยพี่น้อง เออ หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องได้ซื้อปิ้งกันแล้วบาทนี่นี่นะ กำลังดังไฟพี่น้อง พอครัวเฮา เรียบร้อยพี่น้องไป
ไทยเนี่ย
อ่าไปพี่น้อง เตรียมตัวปิ้ง อ่าใส่เกลือพี่น้องบาทนี่ ปาดเกลือจากถุงเนาะบาทนี่ใส่ โค้ยใส่อย่างเดียวเลยพี่น้อง
อืม เผาปลาเผาเนาะ
<laughs> ฮะ
ปลาเผาปลาเผา
ปลาเผาโอ้นี่ก็เผาโพดพุ่นน่ะโอ้ย
เราเบียร์เพียบเลย
อืม พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้โหไป นะพี่น้องวันนี้ มากินเขา โต้ลมหนาวปิ้งปลาพี่น้อง เอามาพี่น้องปิ้งแล้ว นี่ปิ้งปลาแล้วพี่น้อง เออ
พอช่วงบ่ฟื้นนี่บ่ได้กินแรงเลยเนี่ย
เออ
ไป
ไปไม่ที่นะ เรื่องเยอะ เจ้าน้อง